สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle 8 คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคทรงเพลง นาคราชา และนาคต้องมน ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ภาพรวมในเดือนนี้การงานของท่านราบรื่น ไม่ได้มีปัญหาอะไร งานจะสำเร็จเป็นไปอย่างที่ใจหวัง ท่านมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานเข้ามา อาจได้รับข่าวดี มีงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ ได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา ธุรกิจมีโอกาสขยับขยายก้าวหน้า หรือพบช่องทางในการทำมาหากินค่ะ อีกทางผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้า เจ้านาย ผู้มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพล หรือคนที่มีอายุมากกว่าท่าน มีอาวุโสมากกว่าท่าน จะให้ความเมตตาสนับสนุนช่วยเหลือท่านในเรื่องของธุรกิจการงานค่ะ แต่ไพ่นาคราชก็แนะนำให้ท่านระวังตัวไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้มีใครบางคนที่ไม่เปิดเผยตัว คิดใส่ร้ายป้ายสีหรือคอยเตรียมหักหลัง คอยเก็บข้อมูล รอวันที่ท่านทำผิดพลาด หรือทำอะไรพลาดพลั้งไป ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบในทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานและการวางตัวค่ะ สำหรับท่านที่ว่างงานหรือกำลังรองานอยู่ เดือนนี้ท่านมีโอกาสได้งานตามที่ท่านสมัครไป หรือพบช่องทางการทำมาหากิน โดยการช่วยเหลือสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าค่ะ ในเดือนนี้ไพ่นาคราชแนะนำว่า หากท่านมีเวลา ขอให้ท่านทำบุญต่างๆ ตามที่ท่านสะดวก และอุทิศบุญกุศล พร้อมทั้งไปกราบไหว้และกล่าวขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิ เจ้าที่เจ้าทาง ในสถานที่ที่บ้าน ที่ทำงาน หรือที่ท่านประกอบสัมมาอาชีพอยู่ ว่าหากที่ผ่านมาท่านเคยทำผิดพลาดประการใดในสถานที่นี้ ทั้งทางกาย วาจา หรือทางใจก็ดี จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี รู้เท่าถึงการหรือไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ท่านกราบขออภัย และอุทิศบุญกุศลนี้ที่ได้ทำแล้ว พร้อมทั้งขอให้ช่วยเปิดทาง ทำกิจการงานทำมาหากินได้อย่างราบรื่น และให้มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆค่ะ สำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคมุนี นาคบาทและนาคต้องมน ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า การเงินของท่านในเดือนนี้ถือว่ายังไม่ค่อยคล่องมือเท่าที่ควรค่ะ ด้วยปัญหาทางด้านการเงิน สภาพเศรษฐกิจที่ท่านพบเจออยู่ก่อนหน้านี้เป็นระยะเวลานาน ทำให้ต้องนำเงินเก่าเงินเก็บมาหมุนมาใช้ จนกระทั่งตอนนี้แม้จะมีรายได้เข้ามาดีขึ้นกว่าเดิม แต่ก็แค่หมุนเพื่อให้พอกับค่าใช้จ่ายไปเท่านั้น ยังไม่ถือว่าอู้ฟู่หรือหวือหวาเท่าใดนักค่ะ การเงินส่วนมากมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน โชคลาภอื่นๆยังไม่มี หรือหากมีก็เข้ามาไม่มากเท่าใดนักค่ะ ดวงการเงินที่เข้ามาจะเป็นไปตามวาสนาบารมีของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะสำหรับเรื่องการเจรจาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง จะเป็นไปตามที่ท่านคิดไว้แน่นอน แต่ขอให้อดทนรอสักระยะค่ะ บางท่านมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ตัวท่านได้ลงมือลงแรง หรือเก็บหอมรอมริบไว้ในอดีตด้วยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคผจญครุฑนาคถวายดวงแก้วและนาคต้องมน ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า ช่วงนี้ท่านมีโอกาสเข้าออกโรงพยาบาลค่อนข้างบ่อย อาจด้วยสุขภาพส่วนตัวหรือไปเพื่อดูแลเยี่ยมเยียนผู้อื่นค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนบางท่าน เน้นย้ำว่าแค่บางท่านนะคะ ที่พื้นดวงเดิมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ช่วงนี้ท่านมีโอกาสเข้ารับการผ่าตัด หรือมีการทะเลาะวิวาทกับบุคคลอื่นค่อนข้างรุนแรงค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังประเด็นนี้ไว้นะคะ และให้ท่านระวังอุบัติเหตุตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงอุบัติเหตุจากการเดินทางไว้ด้วยค่ะไพ่ก็แนะนำให้ท่านถวายสังฆทานยา บริจาคสมทบทุนซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือแพทย์ ตามโรงพยาบาลต่างๆ ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ตามโรงพยาบาลต่างๆ บริจาคสมทบทุนช่วยเหลือสัตว์พิการ หรือหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวก และตามกำลังศรัทธาของท่าน แต่ขอให้หาโอกาสทำบ่อยๆนะคะ และอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับตัวของท่านเอง ให้กับบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ให้กับเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาตัวท่าน และอย่าลืมอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับดวงจิตทิพย์ของเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ และผู้พยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง และผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคขอบวชนาคคู่บารมี และนาคต้องมน ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบหมายความว่า คนโสด ช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆ ไม่ต้องวิ่งตามหาความรักนะคะ เพราะมีโอกาสที่ท่านจะได้พบเจอกับคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือท่านอาจต้องมีปัญหาต้องช้ำใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ค่ะ และเมื่อถึงเวลาโชคชะตาจะนำพาให้ท่านพบเจอกับคนที่ถูกใจ และเป็นคู่ครองกันอย่างแท้จริงในอีกไม่ช้าค่ะ สำหรับคนมีคู่ เรื่องความรักไม่เป็นไปอย่างที่ใจของท่านคิด ในช่วงนี้ท่านมักพบกับความไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่เสมอค่ะ ขอให้ท่านนิ่งๆ เฉยๆ ใจเย็นๆไว้นะคะ โฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน การดูแลตัวเอง และหาโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอ รอให้เวลาผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อน และสุดท้ายปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ท่านจะพบกับความสุขแห่งหัวใจ คนที่ใช่จะอยู่กับท่านไปจนถึงวันนั้น ส่วนคนที่ไม่ใช่ ดวงชะตาจะผลักดันออกไป และให้ท่านได้พบเจอกับคู่บุญคู่บารมีในที่สุดค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle 8 พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ